พอดีเป็นการบ้านต่อมาจากคราวที่แล้วอะค่ะที่ว่า มีปัญหาว่าพองดทานเนื้อสัตว์แล้วก็ทานพืชจืดมาเนี่ยค่ะ เน้นไม่ค่อยได้ปรุงพอได้ประมาณสักหกเดือนเนี่ยค่ะก็เริ่มอยากทานเนื้อสัตว์ทีนี้พอคราวที่แล้วที่ที่ส่งการบ้านไปอะค่ะเริ่มเหมือนรู้สึกว่า ท่านท่านครูออนก็แนะนำมาว่าเหมือนว่าเราเราไปเก็บกดมากไปไปเคร่งมากไปมันอาจจะเป็นทางสายที่ตึงเกินไปแล้วก็ก็เลยนำกลับมาพิจารณาค่ะว่าพอดีตอนนั้นยังยังฟังยังยังไม่จบอะค่ะว่าเห็นท่านครูออนแนะนำมาว่าให้ลองใช้ปัญญาเข้ามาพิจารณา ทีนี้ก็ยังคือตัวเองอาจจะยังไปไม่ถึงเพราะตอนนั้นใช้เรื่องความความเมตตาเข้ามาในการพิจารณาเพื่อที่จะไม่ทานเนื้อสัตว์มันก็ช่วยได้บ้างไม่ได้บ้างหลังๆพอเราฟังธรรมะของท่านอาจารย์หมอเขียวไปเรื่อยๆก็จะเหมือนฟังท่านบอกว่า เออ ก็เหมือนอย่างที่ที่ท่านท่านครูออนบอกว่าถ้ามันไม่ตึงเกินไปก็หย่อนเกินไปคราวนี้พอต่อมาพอเราจะเห็นเนื้อสัตว์เนื่องจากว่าที่บ้านเนี่ยเขาทานเนื้อสัตว์แล้วเขาก็มองว่าเราเนี่ยไม่ทานเนื้อสัตว์อาจทำให้เราป่วยได้ง่ายเราก็ซึ่งเราก็ไม่รู้จะแย้งยังไงเพราะว่าคือตัวเรารู้แต่บางที เราเรามีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดานะคะแล้วเราก็บังคับตัวเราไม่ให้ป่วยไม่ได้แล้วก็ทางบ้านก็พยายามอยากให้เราได้ทานเนื้อสัตว์เราก็ทานบ้างยอมทานบ้างแต่ทุกครั้งบางทีเราก็มองด้วยตัวเราเองว่าหลังๆพอจะเริ่ม เห็นเนื้อสัตว์และอยากทานเราก็จะถามว่า เออมันเกิดกิเลสแล้วนะฉันเห็นเห็นความอยากในการทานทำยังไงเลยล่ะแล้วมันก็จะมีข้ออ้างขึ้นมาอย่างเช่นบางทีช่วงนี้มีแผลถลอกมันก็จะมีสัญญาจำได้ว่าจากแพทย์แผนไทยเคยบอกว่าให้ทาน ไข่สิไข่ขาวอ่ะถ้าไม่ทานอะไรเลยก็ลองทานไข่ขาวดูแล้วก็เออจะทำยังไงคือเรามองไข่เป็นเป็นสิ่งที่เราอยากทานหรือเรามองมันเป็นยาคือมันก็เริ่มเริ่มคิดว่าเอ๊ะจะยังไงคือตอนแรกก็จะทานไข่ทั้งทั้งชิ้นแล้วเอ๊ะเราเอาอย่างนี้กันเราไม่ทานเนื้อสัตว์นะแต่วันนี้เราอยากอยากจริงๆเราอยากทานเนื้อสัตว์ทำยังไงอ่ะลองเปลี่ยนจากเนื้อสัตว์ก็กลายเป็นว่าก็คิดว่า ถามตัวเองอย่างเงี้ยทวนทวนทวนไปเรื่อยๆว่า มีความรู้สึกยังไงความอยากมันก็ลดลงแต่ก็ มันก็ยังอยากทานอยู่ก็ยอมทานชิ้นสองชิ้นแล้วก็ถ้าเป็นทานไข่ มันก็ทานได้ไข่ไปสักหนึ่งชิ้นมันก็บอกว่าเนี่ยตามใจกิเลสนะถ้าตามใจกิเลสต่อไปนะรับรองเราก็ต้องแพ้กิเลสก็เลย ไม่แน่ใจว่าตกลงเราจะทำยังไงเพราะว่าขณะเดียวกันก็ฟังฟังธรรมะของท่านอาจารย์หมอเขียวก็ไปเจอท่านอาจารย์หมอเขียวก็แนะนำว่าบางคนเนี่ยคือไม่ลดให้ไม่ไม่ตัดกิเลสให้เด็ดขาดพอมันไม่ตัดกิเลสไม่เด็ดขาดพอเลาะแหละคิดว่าอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเดี๋ยวมันมีความทุกข์นะทุกข์มันจะไม่หมดจะไม่คลายไป ท่านก็แนะนำก็ฟังมาว่าท่านบอกว่าเอาอย่างนี้ก็คือถ้าคุณเลิกทีเดียวหมดไม่ได้ก็ลองเลิกเป็นทีละอย่าง ซึ่งมันก็เลยในที่เพิ่งเพิ่งฟังเมื่อวานนะนะคะก็เลยเกิดความรู้สึกว่าเออเนื้อจริงๆถ้าเรายอมรับตัวเองได้ว่าเราเรา เราก็เข้าใจเรื่องเรื่องสิ่งแวดล้อมเลยว่าแรงเหนี่ยวนำตรงเนี้ยมีแต่เราก็จะไปอ้างตัวนั้นไม่ได้เพราะเราก็รู้เรียนรู้มาว่าเราใจเราก็ต้องเด็ดเดี่ยวเหมือนกันนะคะ